ร้อน ต้มได้ชัวร์ข้างล่างมันอาจจะมีเตาอยู่ข้างล่าง วันนี้มาบ่อน้ำพุร้อน มาต้มไข่ต้ม มันร้อนจริง ๆอะแบบมีควันขึ้น เหมือนมีหม้อยักษ์ซื้อไข่ก่อน อุ้ยอันนี้เย็น 50 บาท ได้ไข่สี่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ไข่นกกระทาเยอะ ตังค์ไม่พอจ่ายค่าไข่ต้มเขียวหวาน มีตะกร้าใหญ่ด้วย100ตะกร้าใหญ่ไม่มีไข่เล็ก เราจะได้อุปกรณ์การกินมาด้วยทุกคนนี่คือมีถ้วยสองมีซีอิ๊วแล้วก็มีช้อน
พร้อมกินเลย
ใช่ นี่ป้ายบอกอยู่ เราจะกินอะไร ไข่ลวกสุก9ไข่ลวกยางมะตูม7ไข่ลวก4นาที แล้วก็ต้องมัดมันไว้แล้วเราก็จะหย่อนไป ถ้ามัดไม่ดีตะกร้าเราก็จะลอยไป แล้วเราก็จะอดกิน จะหย่อนแล้วนะ ตอนนี้บ่ายโมง18บ่ายโมง45ไข่เราจะเสร็จ โอเค
เดี๋ยวมาดูกัน
รอกันเคยมีแต่ระหว่างที่รอเขา อันนี้ระหว่างที่รอไข่ ตอนนี้ผ่านไป3นาทีแล้ว ตอนนี้ผ่านไป6นาทีแล้วครบเวลาแล้ว ตอนนี้เราจะเอาขึ้นมาแล้ว แล้วเราเผื่อไปแล้ว1นาทีกลัวมันไม่เป็นไข่สุก มาดูกันทุกคนว่ามันจะเป็นไหม ชิงเอาอะไรก็ได้ อุ้ยเป็นจริงด้วย อุ้ยแต่มันร้อนนะ มันเป็นสำเร็จอยู่
สุกเลยเป็นแบบ
ว้าว เป็นแบบออนเซ็น
ว้าวเด้งดึงแบบนี้เลยนะคะร้อนนิดๆไข่แดงเป็นแบบนี้เลย อันนี้สุก อันนี้ก็จะเป็นออนเซ็นค่ะ อ่ะ ที่รักลองชิม
ออนเซ็นแบบไข่ลวกที่ลวกเอง ไข่อร่อย เขาบอกมันมีสารอาหารแร่ธาตุอะไรด้วยปะ มันก็น่าจะดี
ปลอดภัยไร้สารนะคะ อันไหนอร่อยกว่า
คนละแบบไข่จิ๋วอร่อย น้ำพุร้อนแม่จอก
ถือว่าสำเร็จนะคะ
ใครอยากให้ไปทำอะไรที่ไหนอีกเม้นต์มาได้เลยนะคะ